มาดูเรื่อง จำนำข้าว
ค่ะ
นะฮะวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดตามมานะครับว่าทางกลุ่มชาวนา ก็มากันเป็นองค์กรนะครับมากันเป็นส่วนแต่ละจังหวัดก็มีไม่น้อยก็เดินทางมาตั้งต้นขบวนที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ก็มีมานะครับแล้วก็มีเมื่อวานนี้ก็มี ทางด้านของ เอ่อการเคลื่อนไหวของตัวแทนชาวนาอีกหลายจังหวัดนะนอกเหนือจากส่วนต่างๆที่มาอยู่ในกรุงเทพและเตรียมจะไปยื่นหนังสือนะครับที่ทำเนียบในวันนี้เพราะวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ต้องมากันวันนี้แหละนะครับอย่างเมื่อวานนี้นายกสมาคมชาวนาไทยคุณวิเชียรพวงลำเจียก
ค่ะ
อันนี้พร้อมกับตัวแทนชาวนาสี่ภาคห้าสิบกว่าคนนะครับก็ไปยื่นหนังสือและหารือเรื่องราคารับจำนำข้าว ที่สสของเพื่อไทยที่อยุธยา
อืม
ก็คือนายวิทยาบุรณศิรินะครับแล้วก็มีผู้ว่าวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็อยู่ด้วยนะครับคุณวิเชียรก็ไปพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ภาครัฐนั้นให้กลับมาราคาเหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับ นี่ฮะ หรือถ้าเกิดจะจะลดราคาลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ย ขอให้อย่าเพิ่งลดช่วงนี้ให้ขยายเวลาให้ใช้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปจนถึงเดือนกันยายนก่อนนะฮะให้สิ้นสุดฤดูกาลทำนาก่อนนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
นายวิทยาบุรณศิริก็ได้แต่รับหนังสือฮะ แล้วก็จะเสนอให้กับทางรัฐบาลต่อไป คุณวิเชียรบอกนะครับ บอกว่าการที่รัฐบาลเปลี่ยนแปลงราคาแบบนี้ทำให้ชาวนาเนี่ยขวัญผวานะครับ แล้วก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยมันไม่คิดถึงหัวอกของชาวนาเลยดังนั้นวันนี้ชาวนาทั่วประเทศก็จะส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบและถ้ารัฐบาลรับข้อเสนอไปแล้วยังเงียบเฉยยังคงบอกว่าจะลดเหลือ หมื่นสองพัน นั้นสมาคมชาวนาไทยจะยื่นต่อศาลปกครองต่อไป นี่นะฮะจะยื่นต่อศาลปกครองต่อไปอีกด้านหนึ่งนะครับสสของ พรรค ร่วมรัฐบาลพรรคชาติไทยพัฒนานายชาญชัยเอื้อสุวรรณสสสุพรรณบุรีนะครับบอกว่าในตอน บ่ายวันนี้
ค่ะ
นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาพรรคจะเรียกประชุมพรรคด่วนเพื่อหารือปัญหาถึงเรื่องนี้เลยปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะเรื่องของรัฐบาลปรับลดราคาจำนำข้าวนะครับหลังจากกลุ่มชาวนาหลายจังหวัดออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็คุณชาญชัยก็บอกนะฮะบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ารัฐบาลตัดสินใจพลาดที่เปลี่ยนหลักเกณฑ์กระทันหันไม่มีการรับฟังความเห็นของชาวนาก่อนและทำให้ชาวนาเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากต้นทุนการผลิตปรับขึ้นไปหมดแล้ว ช่วงปลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็มีการประชุมร่วมกับ ตัวแทนชาวนาในพื้นที่ประมาณห้าร้อยคนโดยมีข้อเสนอให้รัฐบาลทบทวนมติครม.นะครับ นี่ฮะแล้วก็ยื่นข้อเสนอ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของคุณชาญชัยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากได้คุยกับทางด้านตัวแทนชาวนาในพื้นที่แล้ว ก็บอกว่า ให้ ตรึงราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยไปจนถึงเดือนสิงหาได้ไหม
อื
นี่
ม
ชาวนาอยุธยาบอกว่าขอไปถึงกันยาชาวนาที่สุพรรณบอกว่าขอถึงสิงหานะครับสองถ้ารัฐบาล ยืนยันรับประกันราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ต้องกำหนดค่าความชื้นนะครับร้อยละสามสิบ เพราะทุกวันนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ ความชื้นร้อยละสิบห้า หมื่นสองพัน ก็ร้อยละสิบห้า คุณชาญชัยบอกว่าชาวนาที่สุพรรณบอกขอความชื้นร้อยละสามสิบเพราะตอนนี้ไม่มีที่ไหนมันปลูกข้าวที่มีความชื้นเพียง
สิบห้าอืม
ร้อยละสิบห้าแล้วมันไม่มีนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ต้องแทรกแซงราคาปุ๋ยและยาฆ่าแมลงให้ด้วยสามเปลี่ยนจากการจำกัดวงเงินรับจำนำข้าวของเกษตรกรที่กำหนดเพดาน ห้าแสน บาทต่อครอบครัวเป็น ห้าแสน บาทต่อคนได้หรือเปล่านี่ฮะ ก็เป็นข้อเสนอนะครับซึ่งทางด้านของคุณชาญชัยให้ความเห็นนะครับบอกว่าตอนนี้ชาวนาเดือดร้อนจริงๆนะฮะเขามาแน่นะฮะและการที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยไปสั่งผู้ว่า ไปคอยสกัดม็อบไม่ให้เข้ากรุงเทพบอกให้ม็อบไปชุมนุมกันที่ศาลากลางจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นมันทำไม่ได้นะฮะเพราะมันไม่ใช่ม็อบการเมืองเขามาด้วยความเดือดร้อนนะครับแกนนำรัฐบาลบอกให้สสช่วยไปชี้แจงชาวบ้านถามว่าจะเอาอะไรไปชี้แจง
อืม
จะเอาอะไรไปชี้แจงกับเขาจะให้ไปแก้ตัวแทนรัฐบาลเหรอนะฮะซึ่งตอนนี้ในฐานะที่ผมอยู่ในพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็อยากช่วยแต่คำอธิบายเนี่ยมันฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเพราะอย่างโครงการรถคันแรกเป็นภาระงบประมาณตั้งเท่าไหร่มีคนได้ประโยชน์ไม่กี่กลุ่มแต่รัฐบาลไม่ยกเลิกฮะ
อืม
พอโครงการรับจำนำข้าวซึ่งคนส่วนใหญ่ของประเทศได้ประโยชน์ กลับมาปรับหลักเกณฑ์
อืม
โดยยอมให้คนส่วนใหญ่มีผลกระทบยอมให้เขา ขาดทุน
ค่ะ
แล้วจะให้ไปอธิบายยังไงนะฮะคือมันจะไปมันจะไปให้สสให้ผู้ว่าอธิบายแทนเนี่ยมันไม่ได้